เอาได้
Welcome to Jersey.
เอาบอกดังๆ
<laughs> Welcome to Josie's channel. Today, my dad's taking out everything. Before we get the video started, click the subscribe button, follow us on Instagram and also
Instagram อยู่ใส่บ่มี Instagram มีหยังนะ
<laughs> มันบอกแต่ละมือ
มีเออนี่ก็ไว้ใส่
เอามาไว้นี่ละ
And give this video
นี่หักมีแล้ว
a lot of thumbs up. Then we'll
ของอันนั้น
กรอบรูปบ่น่ะ
upload a new video.
เออเอาอยู่อ่ะ เอาไว้ใส่ กรอบรูปเนี่ย
เอา มันไม่รูปว่ะ
Start the video.
โอ้
ใส่กล่องไว้ก่อน ตัวลุมนี่ได้บ่มีกระบวน
โอ้ย
อ๋อ
นั่นแหละทองอยู่แถวนี้
That's easy. Go.
มันจะดังเด้อ
แมนดอนอู้หู งัดฝาออกแล้วโอ๊ย ตกใจเบิด เป็นแมนดอนหรอก ข่อยนี่แหละตกใจ
เก็บปึ้ม
อือฮะ
แล้วก็เอาตัวนี้มาทับมัน
เป็นหมองเกมหนังสือเขาเห็ดเป็นตู่อ่ะ
บอตะกอนนั่นเป็นเก็บหนังสือเฉยๆแล้วก็เอาตัวนี้มาทับข้างหน้ามัน
เอาฟ้ามาปิด
เออแต่ก่อนนั่นเป็น bookshelf
I need to have that one. Three more left. Like I got Captain America.
ดังนี้เด้อ
นอนอุดหูอุ้ย <laughs> ขอนใหญ่มาเลย
That was a big one.
This is my chance to finally take some coins from someone. Whose village do you think I should attack first?
I don't know, maybe Kris Jenner.
Whose village do you think I should attack? Download Coin Master now to find out. Coin Master, play now.
Somebody's really gonna call the police on. Look at this. I think we need to paint the wall. You got muscles.
You got muscle. <laughs> ລູກກັນໃຫ້ກຳລັງໃຈພໍ່. ມັນຢາກໄປຫຼິ້ນ.
โอ๊ย เนี่ยพอเอาออกเอาฝาออกให้หมดแล้วก็ ตีโค้งมันใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตีโค้งมันใหม่ พอดีว่าโจซีบ่อยากได้ สั่นตัวนั้นค่ะบ่มัก <laughs> มันเก่าค่ะ บ้านหลังนี้ซื้อบ้านเก่ามากค่ะ ก็เลย เฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องพื้นหยังเนี่ยก็เฮ็ดมา5-6 ปีแล้วค่ะ ตอนซื้อมาก็เฮ็ดใหม่มันมาหลายปีแล้วค่ะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ช่างบี โอ้ยช่างบีจัดให้
Is that a
ถ้าอย่างนั้นฉันจะจ้างแกสองคนระหว่างรอพนักงานใหม่ เอาไหม
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นฝาแล้วค่ะ ขึ้นผนัง
สวัสดีครับ
อือฮึ
Welcome to Jersey's channel.
โอ้ยบอกดังๆก็ได้
สวัสดีครับ Welcome to Jersey's channel.
อือฮึ
Today my dad's doing this, playing mommy's ball again.
อือฮึ
Guppy!
<laughs>
Guppy!
ใกล้สิแล้วแล้วจ้า อันนี้ขั้นตอน
I believe I can fly.
เขาเอิ่นหยังก็อันนี้ปิ ดรอยต่อปิดแผลหยัง
Guys, guys, guys.
จ้ะ
Look at this. The whole wall.
อืมแล้วมันไปช่วยพ่อนะ
This is how it's story Paul.
โอ้ยเนาะ
<laughs>
นั่นแหละมันบาป <laughs> มันบาปเป็นบ่นะ <laughs> มันหล่อแหละมันก็บาปแหละ
Six. Ooh.
อันนี้ก็ลงสีแล้วค่ะ ซื้อสีมาผิดค่ะพี่น้อง บ่ได้อยากได้สีนี้อยากได้สี เทาๆดันไปเอาสีดำมา ก็นึกว่าเป็นคนอยากให้ <laughs>
ถามไหม
ฮะ มือหน้ายังท่าใหม่บ่
พอมันพอไม่เห็นมัน
พ่อไม่เห็นเหรอ
ครับ
ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะจ๊ะ เนี่ยละจ้ะผนัง ก็จะหารูปหาอะไรมันติดค่ะทีนี้ <laughs> แต่บีก็ เปลี่ยนเอาสั่นออกให้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้เห็นโจสีเฮ็ดเป็น ว่าจะเอาโต๊ะอาหารไปไว้ฝั่งนั่นจ้ะ อือฮึ จะ รูปหยังก็แล้วโควิดพุ่นติจั่งสิได้อันนี้สิได้หามาใช้ หรือว่าสั่งออนไลน์อาจจะสั่งออนไลน์สั่งกล่องมา แล้วไปปริ้นรูปโอ้ยคิดยากอยู่ค่ะช่วงนี้ไปไสก็ยาก จั่งใดก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะ ผนังใหม่ค่ะ ตาบีจัดให้ เป็นคนบอกเราให้เอาสีนี่เองค่ะจักสิโทษเราได้จั่งใดทาออกมาแล้วเป็นสีอยากดำๆเนาะพี่น้อง แต่โจซีอยากได้แบบ สีหยังก็ได้ดีที่มามีอยากได้นะ
Gray.
มามีอยากได้สี gray ค่ะโจซีอยากได้สี gray อันนี้มันไม่ใช่ gray ค่ะเพราะทาออกมาแล้วเป็นสี <laughs> dark gray
มันไปเลือกเอาเองเขาบอกแล้ว
จ้ะแนวบ่อยากไปเนาะพี่น้องบ่อยากไปไส <laughs> ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตาม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โจซีด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
มันถามมัน